พ่อมารับแล้ว
แม่ อยู่นี่
พ่อพ่อผมอยู่นี่
แม่แม่
แม่ครับ ผมรออยู่หน้าโรงเรียนนะครับ
โอเค แม่ใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยรถชนคน
เรียกรถพยาบาลเร็ว เรียกรถพยาบาล
เรียกกู้ภัยเร็วเรียกกู้ภัย
เขาจะเป็นอะไรไหมอะ
เรียกกู้ภัย พ่อครับแม่ครับ ผมรออยู่หน้าโรงเรียนนะครับ
โอเค แม่ใกล้ถึงแล้ว
เมื่อเข้าเขตโรงเรียนเนี่ยควรใช้ความเร็วเท่าไหร่คะทุกท่าน สามสิบ หรือว่า ห้าสิบ หรือว่า แปดสิบ คะ สามสิบ นั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นไฟเหลืองเนี่ยนะ ควรที่จะชะลอหรือว่าควรจะเร่งคะ ควรจะชะลอหรือควรจะเร่งดี ควรจะชะลอค่ะ ว้าย ใครก็ไม่รู้โทรศัพท์เข้ามาตอนนี้เนี่ย มีโทรศัพท์โทรเข้ามาพอดีเลยอ่ะ ควรรับหรือเปล่าคะ รับหรือไม่รับคะ สงสัยที่นั่งอยู่ตรงนี้เปิดโหมดสั่นกันหมดเลยนะคะ ไม่รับนะคะ
ในความเป็นจริง ไม่มีใครสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ฉะนั้นจงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท มาร่วมกัน Save Life ใช้สติลดเสี่ยง หยุดสูญเสีย